ดังนั้นเราก็จะต้องย้อนกลับนะครับจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับดังนั้นเราจะค่อยๆทำการหา C B และ A ตามลำดับนะครับถ้าน้องจำเรื่องของการหารได้เห็นไหมครับมีเศษด้วยนะครับมันคล้ายกับเรื่องเศษส่วนกับจำนวนคละนะครับอ่ะเป็นยังไงพี่หมูจะมาเฉลยให้นะครับ เริ่มจากข้างล่างครับน้องๆอ่าข้างล่างนะ C หารด้วยสามใช่ไหมครับได้ผลลัพธ์คือยี่สิบแล้วเศษหนึ่งนะครับหมายความว่าอะไรครับอ่าถ้าน้องๆลองเขียนนะจากนั้นให้น้องเขียนนะครับ C นะครับหารด้วยสามใช่ไหมครับคำตอบที่ได้คืออะไรครับยี่สิบ เศษหนึ่งส่วนสามจำได้ใช่ไหมครับอ่าเรื่องของจำนวนคละเห็นไหมครับคำตอบคือยี่สิบมีเศษหนึ่งตัวหารคือสามจากนั้นน้องๆก็ทำการ เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นในรูปของเศษเกินเราก็จะได้ตัวตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับยี่สิบเศษหนึ่งส่วนสามทำเป็นเศษเกินได้ว่ายังไงครับน้องๆสามคูณ ยี่สิบใช่ไหมครับแล้วบวกด้วยตัวเศษใช่ไหมครับน้องๆสามคูณยี่สิบและบวกด้วยตัวเศษออกมาเป็นเท่าไหร่ครับยี่สิบคูณสามเป็นหกสิบ หกสิบบวกหนึ่งนะครับเท่ากับ หกสิบเอ็ดส่วนสามเห็นไหมครับว่าหกสิบเอ็ดส่วนสามเหมือนกันไหมสามารถดูคลิปเต็มต่อได้ที่ช่อง TikTok FindUsTutor นะครับ